สาวกัมพูชาเที่ยวไทย ในช่วงที่บ้านเมืองของประเทศไทยกำลังเจอกับสถานการณ์ที่ไม่สงบ หลายคนอาจรู้สึกหดหู่และเป็นห่วงอนาคตบ้านเมืองเรา แอดมินขอส่งแรงใจให้กับทุกคนที่กำลังยืนหยัดเพื่อปกป้องแผ่นดินไทย แม้พวกเราไม่ได้อยู่แนวหน้า แต่หัวใจเราก็อยู่เคียงข้างเสมอ ขอให้ทุกคนผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดเหล่านี้ วันนี้เราจะพาทุกคนมามองอีกมุม มุมของนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชา ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยเป็นครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว เรื่องราวของเธออาจทำให้คุณมองเห็นประเทศไทยในมุมใหม่ ผ่านสายตาและความรู้สึกของผู้มาเยือนจากต่างแดน พร้อมกันนั้น แอดมินจะพาทุกคนไปรับฟังความคิดเห็นจากชาวกัมพูชาคนอื่นๆ ว่าพวกเขามองประเทศไทยอย่างไร อย่าเพิ่งด่วนสรุปอะไร เพราะมุมมองของเธออาจทำให้คุณเข้าใจอะไรลึกซึ้งขึ้นอีกมาก เรื่องเริ่มต้นจากการที่มีเน็ตไอดอลสาวชาวกัมพูชาคนหนึ่ง เธอคือผู้มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ที่มีผู้ติดตามมากกว่าแสนคน การเดินทางของเธอในครั้งนี้คือการมาเยือนประเทศไทยเป็นครั้งแรก พร้อมกับภารกิจตะลุยกินอาหารไทยที่ทำให้เธอรู้สึกทึ่งสุดๆ เธอแทบไม่อยากเชื่อว่าเมืองไทยจะเต็มไปด้วยสิ่งน่าประทับใจขนาดนี้ งั้นเรามาเริ่มดูกันเลยว่าสถานที่แรกที่เธอได้ไปคือที่ไหน นี่เป็นการมาเยือนกรุงเทพเป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอ สีหน้าของเธอแสดงถึงความตื่นเต้นอย่างชัดเจนตั้งแต่ก้าวแรกที่มาถึง ทันทีที่เดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ เธอก็ตรงไปซื้อซิมการ์ดทันที เพื่อเตรียมความพร้อมในการใช้เน็ต ขณะเดียวกัน เธอก็รู้สึกตกตะลึงกับขนาดของสนามบินแห่งนี้ เธอบอกว่ามันใหญ่โตมาก และมีผู้คนเดินขวักไขว่เต็มไปหมด หลังจากนั้นเธอก็เริ่มค้นหาเส้นทางเพื่อมุ่งหน้าไปยังโรงแรมที่จองไว้ล่วงหน้า เมื่อมาถึงที่พัก เธอไม่รอช้าที่จะอัดคลิปรีวิวบรรยากาศในห้องพัก เธอบอกว่าชอบสถานที่แห่งนี้มาก เพราะมันเงียบสงบและน่าอยู่ ทุกอย่างในห้องดูสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น เตาไฟฟ้าหรือเครื่องซักผ้า ภายในยังมีอุปกรณ์ครัวให้ครบครัน รวมถึงกระจกบานใหญ่ที่ทำให้ห้องดูโปร่ง เรียกได้ว่าสถานที่แห่งนี้ถูกใจเธออย่างมาก หลังจากเก็บของเรียบร้อย เธอก็ออกมาเดินตะลุยกินอาหารต่อในกรุงเทพ สิ่งแรกที่เธอเลือกชิมคืออาหารไทยแบบทั่วไปที่หาได้ง่ายข้างทาง โดยเฉพาะเมนูอย่างหมูย่าง เธอเริ่มชิมอาหารไทยด้วยความตื่นเต้น ทันทีที่ได้ลองชิม เธอก็พูดออกมาว่ารสชาติมันอร่อยมาก รสชาติของเนื้อเข้มข้นและถึงเครื่องจริงๆ หลังจากนั้นเธอก็ไปแวะนั่งกินอาหารต่อที่ร้านอื่น เธอบอกว่าประทับใจในรสชาติอาหารของประเทศไทยมาก นอกจากเรื่องอาหารแล้ว เธอยังได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆ อีกหลายอย่าง หลายสิ่งที่เธอไม่เคยพบในกัมพูชา เช่น การนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส เธอพูดถึงความสะอาด ความสะดวกสบาย และความทันสมัยของระบบขนส่งนี้ อีกหนึ่งจุดที่เธอได้ไปเยือนคือห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ภายในมีเสื้อผ้า เครื่องสำอาง และสินค้าหลายอย่างให้เลือกมากมาย ยังมีอาหารที่ดูน่ากินเต็มไปหมดทั่วห้างจนเธออดใจไม่ไหว เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เธอก็ไม่พลาดที่จะไปถนนข้าวสาร ที่นี่คือแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่มีทั้งความวุ่นวายและเสน่ห์เฉพาะตัว เธอพูดออกมาตรงๆว่า เธอรู้สึกหลงรักประเทศไทยและกรุงเทพมหานครมาก แม้ว่าบางสถานที่จะมีอุปสรรค เช่น น้ำท่วม แต่เธอก็ยังคงยิ้มและสนุกกับการเดินทางของตัวเอง ก่อนจะจบคลิป เธอได้พูดสรุปความรู้สึกที่มีต่อกรุงเทพ เธอบอกว่าชอบทุกอย่างที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร วัฒนธรรม หรือผู้คน เธอยืนยันว่าจะกลับมาเที่ยวที่นี่อีกแน่นอนในอนาคต แต่อย่าเพิ่งคิดว่าการเดินทางของเธอจบลงแล้ว เพราะเธอยังถ่ายคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยไว้อีกหลายคลิปเลยทีเดียว ในคลิปถัดมา เธอได้ทำ challenge สนุกๆ กับการช็อปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ในประเทศไทย โจทย์ของเธอคือใช้เงินจำนวน หนึ่งพัน บาท เพื่อดูว่าจะสามารถซื้ออะไรได้บ้าง ในร้านสะดวกซื้อชื่อดังแห่งนี้ ทันทีที่เธอเดินเข้าไปในร้าน เธอก็เริ่มเลือกของและพูดถึงสินค้าแต่ละอย่างไม่หยุดเลย เริ่มตั้งแต่นมกาแฟที่เธอบอกว่ารสชาติดีมาก และเธอชอบกาแฟรสนี้เป็นพิเศษ ชาเย็นก็ไม่รอด เธอบอกว่าหวานกำลังดีและหอมมาก ดูจากท่าทางขณะเดินเลือกสินค้าแล้วรีวิวแต่ละอย่างแล้ว รู้เลยว่าเธอน่าจะเคยเข้าร้านเซเว่นในไทยหลายครั้งมาก่อนแน่ๆ เพราะดูเหมือนว่าเธอคุ้นเคยกับสินค้าทุกชิ้นในร้านเป็นอย่างดี เธอเดินช็อปไปอย่างเพลิดเพลิน และไม่เร่งรีบเลยสักนิด จำนวนสินค้าทั้งหมดที่เธอหยิบใส่ตะกร้ามีมากถึง สี่สิบเก้า รายการ ราคาทั้งหมดอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่หลังจากที่เธอเดินออกมาจากร้าน กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เธอทำแก้วชาเย็นที่เพิ่งซื้อมาตกแตกทันที ทำให้เธอพลาดโอกาสได้ดื่มชาเย็นแก้วนั้นอย่างน่าเสียดาย หลังจากนั้นเธอก็เริ่มรีวิวอาหารที่ซื้อมา เริ่มด้วยของหวานอย่างไอศครีม ซึ่งเธอบอกว่ารสชาติดีเหมือนไอศครีมทั่วไป จากนั้นก็ตามด้วยน้ำวิตามินที่เธอบอกว่ารสชาติเหมือนน้ำส้ม สดชื่นและอร่อยมาก เธอยังพูดถึงพิซซ่าว่าหน้าตาน่ากินสุดๆ และรสชาติก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เธอหยิบลูกอมจุกนมขึ้นมารีวิวต่อทันที เธอบอกว่ารสหวานจัดมาก แต่เธอก็ชอบรสชาติแบบนี้ เพราะมันให้กลิ่นและรสของสตรอเบอรี่อย่างชัดเจน กลิ่นก็หอมสตรอเบอรี่มากจนเธอยิ้มไม่หยุด ต่อไปคือเมนูข้าวไข่เจียวที่เธอบอกว่าอร่อยจนอยากกลับไปซื้อกินอีก เธอกล่าวว่าเป็นไข่เจียวที่รสชาติดี และทำให้รู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน จากรายการอาหารทั้งหมดที่เธอได้ลองกินในร้านเซเว่น จะเห็นได้ว่าเธอพูดเป็นเสียงเดียวกันในทุกคลิปว่า เธอชอบทุกอย่าง ไม่ว่าเธอจะกินอะไร เธอก็ชมว่าอร่อยทั้งหมดแบบไม่เว้นแม้แต่ชิ้นเดียว รายการต่อไปที่เธอลองกินคือบรรดาขนมหลายชนิดในร้านเซเว่น ขนมแต่ละอย่างที่เธอหยิบมาลองล้วนมีความน่าสนใจแตกต่างกันไป และสิ่งที่น่าทึ่งคือ ทุกครั้งที่เธอชิม เธอก็พูดคำเดิมเสมอว่า เธอชอบทุกอย่างจริง ๆ ไม่มีชิ้นไหนที่เธอรู้สึกไม่ประทับใจเลยแม้แต่น้อย เมื่อคลิปใกล้จบ เธอได้พูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้มาลองกินของในเซเว่นประเทศไทย เธอบอกว่าเธอมีความสุขอย่างมากที่ได้เดินเลือกซื้อของในร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ สินค้ามีให้เลือกเยอะมาก และแทบทุกอย่างก็อร่อยจนทำให้เธอประทับใจอย่างแท้จริง เธอย้ำว่าเธอรู้สึกดีใจที่ได้มาเจอร้านแบบนี้ในประเทศไทย ความรู้สึกของเธอในคลิปนั้นเต็มไปด้วยความสุขและความตื่นเต้น ดูเหมือนว่าเธอจะรักเมืองไทยเข้าไปทุกที จากทั้งสองคลิปที่เธอได้อัปโหลดเกี่ยวกับประสบการณ์ในประเทศไทย สิ่งที่เห็นได้ชัดคือ เธอประทับใจประเทศนี้อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นรสชาติของอาหาร ความหลากหลายของสินค้า หรือแม้แต่บรรยากาศของสถานที่ต่างๆ เธอได้ไปเยือนหลายจุดในประเทศไทย และพูดชมทุกแห่งที่เธอไป ทุกอย่างที่เธอเจอถูกบรรยายด้วยความรู้สึกในแง่บวกทั้งหมด การที่เธอสร้างคลิปเหล่านี้ขึ้นมา ก็ทำให้มีคนกัมพูชาจำนวนไม่น้อยเข้ามาดู และไม่เพียงแค่ดู แต่ยังร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม หลายคอมเมนต์บอกว่าอยากมีโอกาสมาเที่ยวและสัมผัสแบบเดียวกับเธอบ้าง บางคนถึงกับบอกว่าดูคลิปแล้วรู้สึกอิจฉาและอยากมาลองทุกอย่างตามเธอเลย คำพูดของผู้คนเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงแรงบันดาลใจที่เธอมอบให้ งั้นเราลองไปฟังเสียงจากคนกัมพูชากันบ้าง ว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวทักทายด้วยความอบอุ่นว่า สวัสดี ขอบคุณสำหรับวิดีโอเหล่านี้มากๆ ฉันไม่เคยมีโอกาสได้ไปประเทศไทยเลยสักครั้ง แต่ฉันตั้งใจไว้ว่าวันหนึ่งจะต้องไปให้ได้ แม้แต่ในกัมพูชาเอง ฉันยังเที่ยวไม่ครบเลยด้วยซ้ำ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ประเทศไทยดูน่าไปเยือนมากจริง ๆ ถัดมาเป็นข้อความขอบคุณที่ส่งผ่านจากใจว่า ขอบคุณสำหรับวิดีโอดีๆ ที่ทำให้ได้รู้จักการท่องเที่ยวในไทยมากขึ้น มีอีกหนึ่งคอมเมนต์จากชาวกัมพูชาที่ดูแล้วเต็มไปด้วยความสุข เขาเขียนว่า ดูแล้วรู้สึกมีความสุขไปด้วยเลย ที่ได้เห็นคุณมาเที่ยวประเทศไทย อีกคนหนึ่งแสดงความคิดเห็นว่า ดูแล้วน่าสนุกมาก ฉันชอบดูวิดีโอนี้มากจริง ๆ บางคนก็บอกสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกว่า นี่คือวิดีโอที่ยอดเยี่ยมมาก อีกคอมเมนต์พูดถึงเจ้าของคลิปว่า คุณดูมีความสุขจริง ๆ เลยนะ ถัดมาเป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์จากชาวกัมพูชาที่พูดเหมือนกันว่า ฉันอยากไปที่นั่นสักครั้งในชีวิต มีคนหนึ่งเขียนว่า คุณดูมีความสุขและสนุกมาก ฉันยินดีด้วยจริง ๆ ต่อจากนั้นก็มีคนที่แวะมาสอบถามเกี่ยวกับที่พัก เขียนว่า สวัสดี ที่พักของคุณดูสะอาดน่าอยู่มาก คุณช่วยแนะนำให้ฉันหน่อยได้ไหม ฉันกำลังหาที่พักสำหรับ สาม คน เพราะมีแผนจะไปเที่ยวกรุงเทพปลายปีนี้ โปรดช่วยแนะนำสถานที่ดีๆ ให้ฉันด้วย ขอบคุณล่วงหน้า ในคอมเมนต์อีกอันก็ถามเหมือนกันว่า โรงแรมของคุณตั้งอยู่ที่ไหนหรอ ถ้าฉันได้ไปเที่ยวจะได้หาที่พักได้ง่ายขึ้น มีคอมเมนต์หนึ่งพูดถึงช่วงที่เธอถ่ายคลิปแล้วเจอน้ำท่วม เขาเขียนว่า อย่าไปประเทศไทยช่วงหน้าฝนเลย เพราะถ้าฝนตกหนัก ภาพถ่ายอาจออกมาไม่สวย อีกคนหนึ่งถามว่า โรงแรมที่คุณพักชื่ออะไรหรอ แล้วก็มีคอมเมนต์ที่ดูเศร้าเล็กน้อยว่า ฉันอยากไปมากจริง ๆ แต่ไม่มีเงินเลย ฟังดูแล้วน่าสงสารมาก เพราะความฝันของเขายังไปไม่ถึง มีคอมเมนต์อีกมากมายที่ยังคงเต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆ คอมเมนต์หนึ่งกล่าวอย่างจริงใจว่า ขอบคุณสำหรับวิดีโอนี้มากนะ อีกคนหนึ่งบอกว่า ฉันดูแล้วรู้สึกเพลิดเพลินมาก มีคนหนึ่งถามขึ้นมาว่า คุณช่วยแนะนำที่พักให้ฉันได้ไหม ฉันอยากรู้ว่าควรไปพักที่ไหนดี อีกคอมเมนต์ก็เขียนด้วยความหวังว่า ในชีวิตนี้ฉันอยากไปประเทศไทยสักครั้งจริง ๆ อีกคนหนึ่งบอกว่า คุณดูสนุกกับการกินมาก ฉันชอบพลังงานของคุณ ถัดมาอีกคนก็ชมว่า หน้าตาคุณเหมือนดาราไทยเลย เมื่อดูรวมๆจากคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาเหล่านี้ จะเห็นได้ชัดว่าหลายคนรู้สึกเหมือนกันว่า อยากมีโอกาสมาเยือนประเทศไทยบ้าง โดยเฉพาะในคลิปที่เธอลองกินของจากเซเว่น แม้จะไม่มีคอมเมนต์เกี่ยวกับรสชาติของอาหารมากนัก แต่กลับมีคำชมเกี่ยวกับหน้าตาและบุคลิกของเธอมากมาย ที่สำคัญคือแทบไม่มีคอมเมนต์แง่ลบเลย แสดงให้เห็นว่าผู้คนชื่นชมเธอและรู้สึกดีกับคลิปที่เธอทำ ดูแล้วก็รู้สึกว่าหลายคนอยากเดินทางมาเยือนประเทศไทยบ้าง สุดท้ายนี้หากมีสิ่งใดที่ผิดพลาดไปในคลิป หรือเนื้อหานี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมจนจบครับ